คนนี้นะครับปาร์ตี้นะครับนี่เลยทีเดียวนะครับนี้นะครับ เด็กคิดตำรวจไปแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ระวังตัวเองยังตัวไม่รอดนะครับ <laughs> วิชานี้ผมจะปีนเสาแมคโคร อยากเห็นสรยุทธ์ โดนใส่ร้าย